การขับเคลื่อนโครงการ SML กันบ้างนะคะ คุณผู้ชมคะ โครงการ SML ของรัฐบาลได้เดินหน้าให้ชุมชนแต่ละแห่ง ส่งโครงการเพื่อพิจารณาอนุมัติงบประมาณ ซึ่งที่หมู่ หก บ้านใหม่พัฒนาตำบลแม่ทะลบอำเภอไชยปราการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ก็ได้มีการเสนอโครงการก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์ของหมู่บ้านนะคะ เพื่อขอรับสนับสนุนในโครงการ SML ติดตามรายละเอียดได้จากรายงานค่ะ
อาคารสถาบันการเงินชุมชนบ้านใหม่พัฒนาหมู่ หก ตำบลแม่ทะลบ อำเภอไชยปราการ จังหวัดเชียงใหม่หลังนี้ เปิดทำการมานานกว่า สิบสาม ปี นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ชาวบ้านบ้านใหม่พัฒนานำเงินจากโครงการ SML ในสมัยที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี จำนวนเงินกว่า ห้าแสน บาท มาสร้างเป็นอาคาร รวมถึงจัดซื้ออุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า และคอมพิวเตอร์สำนักงาน ให้บริการแก่สมาชิก จนเติบโตต่อเนื่อง รวมถึงเป็นสถานที่จัดกิจกรรมต่างๆ สร้างการมีส่วนร่วมของชุมชน ส่วนอาคารอีกหลังที่ตั้งอยู่ไม่ไกลกัน เป็นอาคารอเนกประสงค์ที่ใช้เงินจากโครงการ SML ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก สมัยที่นายทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี ในวงเงิน สองแสนห้าหมื่น บาท ปัจจุบันถูกใช้เป็นสถานที่เก็บสิ่งของเครื่องใช้ของชุมชน สร้างประโยชน์ให้กับประชาชนมาอย่างต่อเนื่อง
อาคารเดิมนะครับไปจัดเป็นห้องเก็บของนะครับเก็บเต็นท์เก็บเก้าอี้เก็บเครื่องครัวของ หมู่บ้านนะครับ ทางอาคารหลังใหม่นะครับก็ได้มีการใช้เป็นที่ทำการของ กองทุนหมู่บ้านนะครับแล้วก็ใช้เป็นที่ประชุม ประจำเดือน ประชุมประชาคมของหมู่บ้านนะครับ
ด้วยการขยายตัวของชุมชนและจำนวนประชากร ทำให้สถานที่จัดกิจกรรมต่างๆ คับแคบลง ชาวบ้านบ้านใหม่พัฒนาจึงได้ระดมความคิดเห็นจนตกผลึก เป็นแผนก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์หลังใหม่ บนที่ดินใกล้กับอาคารอเนกประสงค์หลังแรก ขนาด แปดคูณสิบสอง เมตร เพื่อใช้ในกิจกรรมต่างๆของชุมชน แต่ติดขัดเรื่องงบประมาณ ขณะเดียวกันนั้นเองที่โครงการ SML ของรัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี ได้ประกาศให้แต่ละชุมชนเสนอโครงการเพื่อขอรับงบประมาณโครงการ SML จึงกลายเป็นความหวังได้เดินหน้าของโครงการก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์หลังใหม่
ในหมู่บ้านเขาคณะกรรมการตกลงกันจะเอาไปสร้างอาคารอเนกประสงค์ครับ เพื่อใช้ในการทำพิธี งานศพ คือว่าผลดีของในชุมชนนี้ก็คือว่าชุมชนเขานี้มันบางบางคนก็ตีบ้านก็คับแคบนะครับ เวลาไปจะจัดการจัดงานอย่างแต่ละทีจัดงานศพแต่ละทีมันมีสถานที่
หมู่บ้านบ้านใหม่พัฒนามีจำนวนประชากรรวม
แล้วก็
สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ครัวเรือน หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง คน จัดเป็นชุมชนขนาด แอล สามารถขอรับงบประมาณในวงเงิน สี่แสน บาท ซึ่งหากโครงการอาคารอเนกประสงค์ได้รับการอนุมัติ จะสร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนอีกทางหนึ่ง เนื่องจากชุมชนแห่งนี้มีสมาชิกที่เป็นผู้รับเหมาและช่างก่อสร้างจำนวนมาก
จะจ้างแรงงานในชุมชนเพื่อเงินอาจจะเข้าหมุนเวียนในชุมชน แล้วก็สองเราจะไม่ผ่าน ผู้รับเหมา ทำให้อาอาคารหรือว่า อาคารมันจะได้เต็มร้อย แล้วก็คือ เราจะบริหารเงินงบประมาณของของโครงการให้ ให้มากที่สุดครับ คือเราจะมีการจ้างจ้างรายวัน ของชุมชนนะครับที่เป็นช่างเป็นกรรมกรอะไรฮะเพื่อ เงินจะได้หมุนเวียนในชุมชนเราด้วยครับ
อย่างไรก็ตามชุมชนบ้านใหม่พัฒนาตำบลแม่ทะลบอำเภอไชยปราการแห่งนี้ได้นำส่งโครงการไปยังสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติสาขาเขตหนึ่งเพื่อขอรับการจัดสรรงบประมาณตามโครงการ SML ที่รัฐบาลได้แบ่งงบประมาณตามขนาดของหมู่บ้านชุมชนไว้สามระดับซึ่งหากเป็นขนาด S ประชากรไม่เกินห้าร้อยคนจะได้รับงบประมาณ สองแสน บาทขนาด M ประชากรห้าร้อยหนึ่งคนถึง หนึ่งพัน คนได้รับงบประมาณ สามแสน บาทและขนาด L ประชากรมากกว่า หนึ่งพัน คนจะได้รับงบประมาณ สี่แสน บาทเพื่อส่งตรงโอกาสถึงชุมชนและตอบสนองความต้องการของชุมชนได้อย่างแท้จริง มิ่งสิทธิ์เชี่ยวพานิชถ่ายภาพธีรพงษ์โลหะวัชระทีมข่าว NBT เชียงใหม่รายงาน